หลังจากที่ผมทำห้องทำงานตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ มีอยู่หลายส่วนที่ผมต้องต่อเติม ตอนนี้ผมก็ติดตั้งอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแค่ตัวติดแอร์เนี่ยรอคิวของช่างอยู่ไม่มาสักทีนะครับ วันนี้ผมก็เลยว่าจะติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก แล้วก็ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้ไปจัดเซตตรงนี้มานะครับผม นี่เลยเป็นชุดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับ เปิดปิดประตูและควันไฟนะครับ จริงๆมีมากกว่านั้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมี ห้า ชิ้นนะครับผม ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟ สวิตช์อัจฉริยะ สอง ปุ่ม ไซเรนแจ้งเตือนเมื่อเดินผ่าน เซ็นเซอร์แจ้งเตือนประตูหน้าต่าง gateway อุปกรณ์เชื่อมต่อสัญญาณนะครับผม อ่า gateway ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่เหมือนเราเตอร์นะครับที่เอาอุปกรณ์ทุกอย่างของวาตาชิเนี่ยมาเชื่อมต่อได้ในตรงนี้เลยนะครับผม ระบบจะเป็นแบบ ซิกบี นะครับ แจ้งเตือนผ่านมือถือและแอปของวาตาชิ เปิดปิดสวิตช์ไฟผ่านแอปนะครับผม แล้วก็ใช้งานง่ายสะดวก ใช้ง่ายสะดวกอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาแกะและติดตั้งทดลองใช้งานกันเลยนะครับผม อ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สายแลนสาย ยู เอส บี คู่มือการใช้งานและติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัว power ห้า โวลต์นะครับ สวิตช์ไฟอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็น gateway ก็สามารถเสียบสายแลนได้เลยนะครับผม ใช้ไฟตรงจากอะแดปเตอร์ตรงนี้เลยผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเซ็นเซอร์ประตูนะครับ มีอันใหญ่และอันเล็กนะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด สอง ชุดนะครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟ สามารถที่จะติดไว้ในครัวก็ได้นะครับ หรือว่าในที่ไหนที่สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเกิดควันและไฟไหม้ได้นะครับมีกาว สาม เอ็ม ให้ด้วย หรือว่าจะขันน็อตก็มีรูให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นไซเรนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการติดตั้งตัวประตูก่อนเลยนะครับ ติดตั้งไว้ใกล้กันแต่ว่าไม่ต้องแตะกันก็ได้นะครับ เอาไว้ห่างๆนิดนึงก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เลย หน้าต่างนี่ก็จะมีสองบานเป็นคู่กันแบบนี้นะครับ ต่อไปเซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟนะครับ ผมจะเอาไว้บริเวณที่ทำงานเกี่ยวกับการบัดกรีการใช้ความร้อนนะครับผม อ่าเอาออกมาแบบนี้นะครับ มันจะมีฐานด้านในตรงนี้นะครับผม เอาสลักออกได้เลยนะครับผมใส่ฐานเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เอากลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ โอเค ไว้ตรงนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นไซเรนนะครับผม ติดเข้ากับปลั๊กไฟเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์ไฟอัตโนมัตินะครับผม ตรงนี้ผมจะติดแทนเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นสวิตช์ไฟเดิมนะครับ แต่สำคัญมากๆก่อนที่จะทำตรงนี้ผมแนะนำใครที่ไม่มีความรู้หรือว่าไม่ใช่ช่างเนี่ย แนะนำว่าอย่าทำนะครับ ให้ช่างมาติดตั้งให้จะดีกว่านะครับส่วนนี้ก็ต้องตัดไฟจากวงจรหลักก่อนนะครับ เราถึงจะติดตั้งตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลอดไฟตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้จะมีพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อสายไฟนะครับ เป็นจุดตรงนี้เป็นลายหรือว่า L นี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็น แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นสายสำหรับไปเชื่อมต่อกับหลอดไฟนะครับ เราจะเห็นตรงนี้มีอยู่ สาม สายนะครับ สาม สายเนี่ยเปรียบเทียบก็คือเป็น แอล หนึ่ง และ แอล สอง นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะมีแค่ สอง สายคือ หนึ่ง และ สอง แต่สายไฟของเราจะเป็น สาม นะครับ สอง หลอดเนี่ยผมจะรวมกันเป็น หนึ่ง สวิตช์แล้วก็อีก หนึ่ง ตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวสวิตช์ต่างหากไปเลยนะครับ สายไฟหลักก็คือเป็นลายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นสำหรับการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ใครที่ไม่มีความรู้ด้านช่างไฟหรือไม่ใช่ช่างเนี่ยไม่ควรทำเองนะครับในส่วนนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อทั้ง สาม จุดเข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราจะเอานี้กลับเข้าไปเก็บนะครับผม อืม แน่นพอดีเลยไม่ต้องขันน็อตอะไรเลยนะครับผม นี่ สวยงาม ถ้าเราจะใช้มากกว่านี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เป็น สอง อัน สาม อัน สี่ อัน หรือกี่อันก็แล้วแต่ทุกคนจะใช้งานนะครับ ต่อไปอุปกรณ์สุดท้ายที่เราจะติดตั้งก็คือตัว gateway นะครับผม ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปตรงเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับปลั๊กไฟนะครับผมจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็เชื่อมต่อสายแลนเข้ากับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของเราได้เลยนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็คือเราจะเชื่อมต่อ gateway เข้ากับตัวแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันมีชื่อว่า Watashi IoT นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะครับผม จะมี คิว อาร์ Code ให้ตรงเล่มนี้นะครับ เข้ามาในหน้าแอปก็จะเจอเครื่องหมายบวกอยู่ด้านบนขวานะครับ กดบวกเข้าไป แล้วก็เลือกเป็น gateway นะครับ Gateway Control นะครับผมตรงนี้เลย กดเข้าไปแล้วก็จะเลือกเป็นเครือข่าย ซิกบี นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการรีเซ็ตตัวอุปกรณ์มีปุ่มเล็กๆนะครับผมเป็นปุ่มรีเซ็ตให้เรากดลงไปนะครับ ให้เราทำการกดในแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือกด Confirm นะครับ เจอแล้วนะครับผมเนี่ยขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อเลย ในแอปขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เชื่อมต่อตัว gateway กับตัวแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมจะเชื่อมอุปกรณ์ก็คือเรากดไปที่ add sub device ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรง แอล อี ดี นี่เลยนะครับผม อ่าในส่วนนี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะขึ้นเหมือนลักษณะแบบเป็นเรดาร์อะไรสักอย่างเนี่ย ให้เราไปทำการกดรีเซ็ตอุปกรณ์แต่ละตัวเลยนะครับ โดยใช้เข็มจิ้มซิมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะมี door sensor นะครับผมเชื่อมต่อเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการกดเสร็จสิ้นนะครับ อ่าเราก็ได้ไปแล้ว หนึ่ง อุปกรณ์เสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้มีตัว door sensor หนึ่ง อันนะครับผม โอเค ไปตัวที่ สอง กันเลยนะครับ โอเค เจอแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ได้เป็น สอง ตัวแล้วนะครับผม ต่อไปมาเซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟของเรานะครับ อ่า มาแล้วกดเสร็จสิ้น ได้ทั้งหมด สี่ อุปกรณ์แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวสวิตช์ไฟของเรานะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้ง ห้า ตัวเข้ากับตัว gateway ของเราแล้วนะครับ ก็จะมีตัวสวิตช์ไฟที่ติดผนังที่เพิ่งเชื่อมต่อเข้าไปเมื่อกี้นะครับ มีตัวไซเรน door sensor สอง ตัว แล้วก็ตัวตรวจจับควันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองตั้งแต่อันแรกเลยก็คือเปิดไฟนะครับ กดเข้าไปที่ตรงสวิตช์นี้นะครับ จะมีสวิตช์สองตัวนะครับ เดี๋ยวลองกดดู อ่า เปิดไฟได้ผ่านมือถือ <laughs> เยี่ยมไปเลยนะครับ จะเปิดจะปิดผ่านมือถือ แล้วก็ไปควบคุมอีกทีหนึ่งอยู่ตรงสวิตช์ไฟก็ยังได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดจากสวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่า เวลาที่เราปิดจากสวิตช์นะครับ ในแอปก็จะปิดตามไปด้วยนะครับ อ่า โอเค เปิดจากสวิตช์ ปิดจากแอป อ่า ทำได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวขอดูตรงไซเรนก่อนนะครับ ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะครับ โอ้ มันปิดยังไงทุกคน อ๋อ ต้องไปสัมผัสตรงนี้นะครับ โอ้แสบหู อีกทีนะครับผม โอเค ผมจะลองทดสอบเซ็นเซอร์ควันไฟนี่นะครับผมมาดูครับ อ่า มาแล้วนะครับผมจะมีการแจ้งเตือน โอเค อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะเซตเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของประตูหน้าต่างเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งการทำงานของอุปกรณ์อย่างอื่นได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำงานอัตโนมัติเราเข้ามาที่ Smart นะครับแล้วก็กดบวกด้านบนนะครับกดอุปกรณ์ที่เราจะสั่งงานนะครับอย่างเช่นเซ็นเซอร์นะครับผมมีอะไรบ้างก็สามารถสั่งได้หมดเอาอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมากำหนดการทำงานของอุปกรณ์อีกตัวได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวเซ็นเซอร์ประตูตรงนี้นะครับผมก็จะตั้งเงื่อนไขว่าเปิดประตูให้สวิตช์ไฟทั้งสองสวิตช์เนี่ยปิดนะครับไฟก็จะดับนะครับผมเงื่อนไขที่สองคือตัวเซ็นเซอร์ตัวเดิมเลยนะครับเราไปตั้งเงื่อนไขนะครับว่าถ้าตัวประตูปิดไฟก็เปิดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ตรงที่หน้าต่างนะครับผมตั้งว่าถ้าเกิดว่าหน้าต่างเนี่ย โดนเปิดนะครับผมให้ตัวไซเรนเนี่ยทำงานในระยะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับอันดับแรกผมจะเปิดหน้าต่างพอผมเปิดแล้วตัวไซเรนจะติดประมาณหนึ่งวินะครับทดสอบเลยนะครับผม อ่ะตัวไซเรนติดแล้วก็มีแจ้งเตือนในแอปด้วยนะครับต่อไปเป็นการทดสอบการเปิดปิดประตูบานนี้นะครับ ตอนนี้หลอดไฟทั้งสามหลอดที่อยู่เพดานก็ดับนะครับผมจะปิดประตูนะครับ อ่าอุปกรณ์หลายๆตัวเนี่ยสามารถสั่งงานอุปกรณ์ตัวเดียวได้เช่นประตูหน้าต่างแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แก๊สนะครับ แล้วก็ตัวกล้องวงจรปิดก็เหมือนกันนะครับ
คือตัวแอปเนี่ยน่าสนใจจริงๆนะครับผมทุกคนจะเห็นนะครับว่าเราจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างในนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่นอกตัว gateway ก็ตามเนี่ยนะครับผมทุกอันเนี่ยสามารถที่จะเปิดดูในหน้าเดียวกันได้นะครับซึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆตรงที่ว่าเขาสามารถเชื่อมต่อทุกอย่างรวมกันได้นะครับกล้องวงจรปิดตัวนี้ก็อยู่ที่โรงจอดรถนะครับผมผมจะใช้ฟังก์ชัน motion detection ในการสั่งงานให้ตัวไซเรนตัวนี้ทำงานนะครับให้เราเข้ามาที่ Smart นะครับผมบวกเข้าไปกดตัวด้านล่างสุดนะครับเลือกเป็นตัวกล้องนะครับจะให้ run อะไรนะครับผมก็กดที่ run the device นะครับตัวไซเรนนะครับผมตั้งเวลานะครับว่าจะให้ดังกี่วิผมจะตั้งเป็นสักสามวินะครับแล้วก็จะให้ไฟติดด้วยนะครับผม sound and flash alarm นะครับถัดไปนะครับผมกดบันทึก yes เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับเดี๋ยวผมจะเดินลงไปนะครับเดินลงไปตรงกล้องเนี่ยทดสอบกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้จะได้ยินเสียงไซเรนดังนะครับผมผมทดสอบคือตอนกลางคืนเลยนะครับตอนนี้ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับผมขนาดกล้องที่ไม่ได้อยู่ในตัว gateway เองก็ยังสามารถสั่งงานตัวไซเรนได้นะครับและไซเรนนี้เนี่ยนะครับผมสามารถทำงานได้ตอนที่ถอดออกด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับผมเมื่อคืนเนี่ยผมก็กำลังทดสอบไปอยู่ดีๆฝนก็ตกหนักมากๆนะครับจนมาถึงตอนนี้นะครับผมฝนก็หยุดแล้วแต่ว่าปัญหาคือเมื่อคืนผมลืมนะครับผมลืมล็อกหน้าต่างแล้วทีนี้ลมพัดแล้วมันสาดเข้ามานะครับโต๊ะตรงนี้เปียกผมก็เลยไปสั่งตัวเซ็นเซอร์น้ำมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์น้ำที่อยู่ใน Zigbee เป็นอุปกรณ์ Zigbee นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ gateway ตัวนี้ได้ผมก็เลยนำมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับจะติดตั้งไว้ตรงโต๊ะคอมนะครับเวลาที่ผมลืมล็อกหน้าต่างหรือว่าเวลาที่ฝนสาดฝนซึมหรือผมเอาแก้วน้ำวางไว้เนี่ยน้ำมันหกหรืออะไรเนี่ยตัวเซ็นเซอร์จะได้เตือนให้ผมรู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราติดเข้าไปเพิ่มนะครับ เซ็นเซอร์น้ำไว้ตรงนี้นะครับนอกเหนือไปจากชุดนี้ทั้งหมดนะครับผมนอกเหนือไปจากชุดที่อยู่ในกล่องเนี่ยเราสามารถที่จะอุปกรณ์ Zigbee ของ Watashi ทั้งหมดนะครับมารวมอยู่ใน gateway ตัวเดียวกันได้นะครับอุปกรณ์ของเซตนี้นะครับจะสังเกตว่าเขาเป็น packaging เนี่ยเป็นรูปบ้านนะครับก็คือเหมาะสำหรับการนำไปใช้ในบ้านนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือในเรื่องของการทำงานอิเล็กทรอนิกส์จะมีควันมีน้ำมีอะไรเนี่ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปใช้ในบ้านเราจะไปใช้ยังไงนะครับก็คืออย่างแรกเลยเซ็นเซอร์ควันนะครับเราก็ไปติดไว้ที่ครัวก็ได้อาจจะป้องกันควันจากการลืมทำอาหารแล้วลืมทิ้งไว้แล้วเกิดควันและหม้อไหม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถที่จะใช้การแจ้งเตือนได้นะครับเซ็นเซอร์น้ำก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะไปติดไว้ที่ห้องน้ำนะครับที่โรงรถหรือว่าที่ครัวก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของประตูหรือว่าหน้าต่างเนี่ยเราอยากไปติดเซ็นเซอร์เพื่ออำนวยความสะดวกในส่วนไหนนะครับก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับและอุปกรณ์ของตัววาตาชิเนี่ยนะครับผมใน Zigbee เนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมโอกาสหน้าผมก็จะมาทำการติดตั้งแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับใครที่สนใจอุปกรณ์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะดูรายละเอียดทุกอย่างได้ที่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ